ท่านผู้ชมครับในโอกาสอันเป็นมงคลสมัยที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์ พระมหาเถระพระเถระทั่วสังฆมณฑล เนื่องในโอกาสมงคลสมัยที่ ท่านพระครูปลัดสุวัฒนสัจคุณด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชาธิวาสรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ได้รับพระมหากรุณาธิคุณได้ โปรดเกล้าตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระวัฒนวชิระเมธีด็อกเตอร์ ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ผมขออนุญาตได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติเมธี P H D ที่มีบทบาทสำคัญในการศึกษาในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในการปกครองคณะสงฆ์เป็นต้นครับได้เมตตาได้กล่าว สัมโพธนียกถาในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งเนื่องจาก ท่านเป็นเหมือนกับผู้บังคับบัญชาของท่านเจ้าคุณใหม่ก็คือท่านพระวัฒนวชิระเมธีเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งครับก็กราบนมัสการครับ
ก็ขอเจริญพรนะ ท่านเจ้าคุณใหม่นั้น ก็ถือว่าเป็น ทายาทวัดราชาธิวาสวิหารท่าน เบื้องต้นท่านก็ได้รับการศึกษามาดีโยมพ่อโยมแม่ก็เป็นครู แล้วเข้ามาบวชไปบวชที่วัดเขาสุกิมนุ่น ที่จันทบุรี ทีแรกก็ศรัทธาเลื่อมใสจะอยู่ทางโน้น ก็ไม่คิดจะลาสิกขา ทำไปทำมาโยมแม่ต้องยื่นคำขาด ว่า ถ้าไม่เรียนต่อศึกนะ ก็เลย ติดต่อผ่านมาทางวัดราชาธิวาสวิหารก็ มาเรียนต่อ ก็จบปริญญาตรีปริญญาโทจากมหามกุฏ แล้วก็ไปเรียนต่อที่ ปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ก็ทางมหาวิทยาลัยก็ไว้ใจ ให้ไปเป็นประธานสอบ ดุษฎีนิพนธ์ ก็ปรากฏว่าทำได้ดีเพราะช่วยดูแลอยู่ ทางมหาวิทยาลัยเขาก็ให้ รู้สึกว่าจะเป็น ดุษฎีนิพนธ์ ชั้นเยี่ยมเหมือนกันนะนะเป็น excellent
Excellent ครับ
ก็เลยหลังจากนั้นก็ มาทำงานที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ก็เป็นมาตามลำดับจนกระทั่งว่าสุดท้ายก็เป็นรองอธิการบดี ฝ่าย สื่อสารและการเผยแผ่ของมหาวิทยาลัย ก็ มาถึงวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี โยมแม่ก็โยมพ่อก็โชคดีนี่ไม่ได้มากันนะเพราะว่าสุขภาพมันก็ดีแต่โยมอามา เดี๋ยวมานั่งเฝ้าอยู่ <laughs> ก็ก็ถือว่า เรียบร้อยทุกอย่างนะท่านท่านก็ทำหน้าที่ของท่านไป ก็ช่วยเหลือในในงานกิจการพระศาสนา ที่สำคัญก็คือ ท่านก็รู้สึกว่าจะถ่ายทอดเรื่องการพูดการจาการ ใช้สื่อสารนะเป็น แล้วก็ ถึงขั้นว่ามหาวิทยาลัยก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทุกครั้งที่ วันอะไรวัน วันรวมศิษย์เก่าเบญจมราชูทิศ มาที่นี่ก็ ก็มาทำบุญกันที่นี่แหละเพื่อนๆก็เป็นผู้กำกับกันมาหลายรายแล้วเป็นตำรวจเป็นอะไรก็ก็มาอยู่ก็ ก็ก็ดีแล้วก็ คิดว่าเป็นพระที่ ใช้การใช้งานได้ คนหนึ่งจะขึ้นเวทีระดับไหนก็ก็ขึ้นได้ พูดอย่างมีอะไรก็เรียกว่า เพื่อนรับฟังมีเหตุมีผลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่าน มีความรู้ทางด้านการสื่อโซเชียลมีเดียด้วยก็ทำให้ ได้คะแนนเพิ่ม ในทางนี้ไปเสียดายนิดหนึ่งว่าท่านไม่ได้ ทุ่มเทมาทางเรียนบาลี เพราะว่าบาลีก็สำคัญถ้าได้บาลีสัก สี่ห้าประโยคถ้าถ้าตั้งใจเรียนจริงก็คงไม่ ไม่พลาดอ่ะเพราะว่าคนเรียนเก่งมาแล้วตั้งแต่ โรงเรียนชั้นหนึ่งของนครศรีธรรมราชมาแล้วแต่ว่าด้วยความรักในทางนี้ก็มุ่งมั่นมาในทางนี้ก็ให้สำเร็จประโยชน์ในทางนี้เหมือนกัน ถึงวาระเป็นพระราชาคณะแล้วก็คง โอกาสต่อไปก็คงจะได้เลื่อนชั้นเลื่อนขั้นแล้วก็ได้ช่วยงานพระศาสนากันต่อไป ตาม ภาระหน้าที่ของผู้ที่เป็นพระอยู่ก็ขอเจริญพร
สาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือบทบาทที่สำคัญส่วนหนึ่งของพระมหาเถระผู้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการปกป้องคุ้มครองเผยแผ่พระพุทธศาสนามายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้คือพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติเมธี พี เอช ดี และมีบทบาทในอดีตก็เป็นทั้ง ผู้เป็นทั้งรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นผู้
ยี่สิบปี
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ นอกจากนี้ในแง่ของเป็นพระสังฆาธิการก็เป็นเจ้าคณะผู้ปกครองในระดับเจ้าคณะภาค
เป็นกรรมการมหาเถรมาแล้ว
เป็นกรรมการมหาเถรสมาคมคือเป็นรัฐมนตรีของคณะสงฆ์ก็เป็นมาแล้วเป็นเจ้าคณะภาคก็เป็นมาแล้ว แล้วเป็นประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาก็เป็นมาแล้ว
เป็นมาแล้ว
แล้วก็ยังทำหน้าที่ในฐานะเป็นนักวิชาการที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางสื่อยุคใหม่ปัจจุบันนี้พระเดชพระคุณมี ผลงานการเผยแผ่พุทธศาสนาทางสื่อออนไลน์มากมาย ยกตัวอย่างเช่นรายการพุทธา
รายการพุทธานุภาพ
พุทธานุภาพเนี่ยก็มี เอฟ ซี รับชมทั้งในและต่างประเทศมากมายผมก็เป็น เอฟ ซี คนหนึ่งนะติดตามพระเดชพระคุณอยู่ประจำทุกครั้งที่เผยแพร่ออกอากาศนะครับในโอกาสอันเป็นมงคลนี้รายการมงคลชีวิตก็ขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมกิตติเมธี พี เอช ดี เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับกราบนมัสการครับ ครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการมงคลชีวิตลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอให้ทุกท่านประสบแต่สันติสุขโดยทั่วกันครับสวัสดีครับ